ครับทำงานกลางคืนครับผมบูมยาวเก่าแล้วครับ ครับมาเบิ่งกันครับ ทางก็แคบ ต้องดักรถไว้ครับผมทุกอย่างทุกแนว ครับเพราะว่าต้องหันหน้าขึ้นบ่ได้ครับเพราะว่ามันบูมยาวหมุนโตบ่ได้ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบอกมาเรื่อยๆเลย กดกดกดได้วะ แล้วยางขึ้นจังซี่แล้วบ่ ค้ำกดขึ้นเลย อ่าค้ำเลยระวังสายไฟนี่ล่ะ อ่ากดเลยกดขึ้นกดขึ้น กดขึ้นอีก เออมา มาทางนี้นะเด้อบอกบอกมาทางนี้นะ บิดบิดบิดมาบิดมาบิดมาหลายๆ อีกอีก อีกอีก อ่ายางมาก่อน อ่ายางมาก่อน อย่าบิดบิดขึ้นมาบิดขึ้นมาพี่อย่าบิด บิดมาบิดมาบิดมาอีก อ่ามา มายางมาบัดนี้ยางมา กู้แขนเลยกู้แขนเลย อ่าขึ้นไปตรงนี้ ไปที่ไปไปพุ่นได้ไปพุ่นได้ มาหลายโพดทั้งนี้ อ่าอีกอีกอีก อีกอีก อีกอีก อ่ามามามา เอาบุ่มนอนลงในหละสายไฟแรงสูงสำเด้ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่าอ่าบิดไปหน่อยบิดไปหน่อยอีกอ่าบ้ามา ตรงมาตรงมา วางบูมเลยพ่อ บิดไปได้บ่บิดไปทางนั้นได้บ่
แล้วข้ามข้ามข้ามตัว ข้ามพิษตัวดีกว่า
มันกินทั้งนี้หลายโพดข้ามบิดตัวกัน อ่าให้ อีกอีกอีก พอ วางเลย ครับ ไปสำนีแล้วครับผม ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ